บ้านหนึ่งหลังต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตูนที่ร้าน Sentral furniture center ค่ะ วันนี้ตูนจะพาไปส่องเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสำคัญที่ต้องมีติดบ้านไว้ ซึ่งตูนจะเริ่มจากการแยกประเภทและแบ่งโซนเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะคะ ขอแบ่งเป็น 4 โซนสำคัญสำหรับการจัดวางเฟอร์นิเจอร์สำหรับโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนชุดห้องนอนค่ะ ตูนจะแนะนำให้เลือกเป็นชุดห้องนอน เพราะดีไซน์และโทนสีจัดเข้าชุด match กันเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่สำหรับใครที่เป็นสายแตกต่างนะคะ ก็สามารถซื้อแยกชิ้นนะคะเอาไป match กันเองได้นะคะ มาต่อกันที่โซนที่ 2 ของเราเลยนะคะสำหรับโซนห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นโซนที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แขกไปใครมา เราก็ต้อนรับกันที่โซนนี้ นั่งพักผ่อนชิลๆสมาชิกครอบครัวเยอะ ก็เอาอยู่สามารถปรับนอนได้ด้วยนะคะ ต่อกันที่ห้องครัวบ้างนะคะสำหรับใครที่เป็นสายฟังก์ชัน ซื้อทั้งทีต้องมีแต่ความคุ้ม นี่เลยค่ะ แนะนำเป็นชุดครัวพร้อมอ่างซิงค์และที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นชุดโต๊ะอาหาร ลูกค้าสามารถเลือกจำนวนที่นั่งได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4 หรือ 6 ที่นั่งค่ะ สำหรับโซนสุดท้ายนะคะ ที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือโซนกลางแจ้งของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องครัว ก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันเลยค่ะ แต่โซนกลางแจ้งก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะส่วนใหญ่โซนนี้จะอยู่ทางหน้าบ้านเลยนะคะ เป็นภาพลักษณ์อันดับต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้สนาม หรือจะเลือกเป็นชิงช้าก็ได้นะคะ ตูนขอแนะนำเป็นหวายเทียม ทนแดดทนฝนได้มากกว่าหวายแท้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโซนเฟอร์นิเจอร์ที่ตูนพามาแนะนำกันในวันนี้สำหรับใครที่กำลังดูเรื่องบ้าน หรือว่าจะเป็นงานตกแต่งบ้าน ก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือมาพูดคุยกับทางหน้าร้านได้เลยนะคะ และมีบริการจัดส่ง พร้อมประกอบติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะ และร้านเราก็ยังมีพนักงานที่เพียงพอต่อการบริการลูกค้าค่ะ และกลับมาพบกับตูนใน EP หน้านะคะ วันนี้นะคะ ตูนขอตัวไปรับลูกค้าหน้าร้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ